สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอในรุ่นของ Pajero Sport นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย มาดูครับ ตัวนี้ใช้ชุดเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นเสียบเลยนะครับ พร้อมอาฟังก์ชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่น ครับ ตัวนี้เป็นของจอของ worldtech นะครับ มาดูกันว่าฟังก์ชันต่างๆ จะเป็นยังไงครับ ก็หลักๆก็จะเป็นดูหนังฟังเพลงครับ พวก มัลติมีเดียอะไรต่างๆนะครับ มาดูกันภาพชัดไหม ครับ โอเค สวยงามครับ มาดูฟังก์ชัน control พวงมาลัยกล้องรอบคันนะครับ ปึ๊บ ปิดหนัง เป็นกล้องรอบคันอ่าครับผมเสียงขึ้นลงได้ตามปกติครับ control พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็มาดูตอนใส่เกียร์ถอยครับ ปึ๊บอ่า ครับใส่เกียร์ถอยก็สามารถ pan ดูได้ครับว่า มุมไหนยังไงครับ ตัว ฟังก์ชันของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โอเค หรือขณะจอดอยู่ก็สามารถกดดูได้ครับมาแบบนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ตัว Pajero Sport หรือ Triton สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ ที่เป็นตัวกล้องรอบคันครับ อ่า built-in ตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ติดตั้ง ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวของ อ จอตัวนี้เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ มี เก้า นิ้วแล้วก็ สิบ นิ้วครับ มีอยู่ สอง โมเดลครับ อ่าแล้วแต่ว่ารุ่นปีของรถนะครับไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นจอ เก้า นิ้ว ครับ ก็หากท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาทางเพจได้ครับอ่าหรือโทรสอบถามโดยตรงได้ที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมี มีมาก็ มีอุปกรณ์ support สำรองนะครับ ติดต่อแจ้งล่วงคิวล่วงหน้าได้เลย นะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวตัว Pajero Sport ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันไว้นะครับ ถ้าสนใจก็ว่ากันไปครับ ราคาย่อมเยาราคามิตรภาพ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ติดตามคลิปวิดีโอหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ รอชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ติดรอพ่อสอรัก หลายคนได้ยินเสียง ท็อปนารากร ครับเป็นผู้ห้อง พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอผูกนาถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป พอโตได้ อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจไอ้ยังคงไว้ คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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 
แต่ต้องลืมซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา